หมายความว่ามันไม่หายใจอะ ระบบหายใจล้มเหลวหรือระบบหัวใจล้มเหลว หรือระบบการปิดกั้น อากาศเข้าไปในเนี่ย ถ้ามันพิสูจน์แล้วว่าเช่นมีอะไรติดคอ ติดหลอดลมเนี่ยเช่นเด็กกลืนอะไรไปติดหลอดลมตายก็มี นะครับ แบบนี้ ถ้ามันไม่มีนอกจากนี้ มันก็จะกลายเป็นการกระทำจากคนที่มีสติปัญญาก็ได้ คนที่มีความฉลาดก็ได้ อาจจะมีการหลบเลี่ยงมีการทำให้ลำบากในการหา นะครับ ถ้าแบบนี้ เราก็จึงจะมาดูว่า พฤติกรรมปกติของคนที่เป็นญาติญาติเป็นยังไง ถูกต้องไหมครับ ถ้ามันมีลักษณะที่พยายามหาแล้วไม่มีอะไรปิดกั้นหลอดลมหัวใจไม่ล้มเหลวการทำงานของปอดของอะไรทำให้เกิดการช็อกการอะไรมัน มันไม่มีข้อมูลหลักฐานชี้ชัดว่า มันเกิดจากการตายแบบนี้ สิ่งที่เราจะดูต่อไปก็คือพฤติกรรมคนในครอบครัว พฤติกรรมคนที่เกี่ยวข้องญาติมิตร นะครับมีอะไรแปลกๆประหลาดที่จะเหมือนการปลดปกปิดเหมือนจะมีการอะไร ในเบื้องต้นเราบอกว่า มันเหมือนกับอันนี้ยังไม่เข้าเรื่องอื่นนะ ไม่เข้าเรื่องนายนิทานนิทงนิทานนะฮะ เช่นยกตัวอย่าง มีคน อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะครับมีคนบอกว่า มันเหมือนมีการ ต่อรองว่าจะเอามาทำพิธีทางศาสนาหรือเปล่า อันนี้มีมีคนเคยพูดไว้ นะครับ นะครับ <laughs> อาจารย์หนูส่งข้อมูลให้อาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ทาง ทางนี้แต่คลิปมีจริงอาจารย์เคยบอกไว้ว่าให้น้องตายได้ไงเอาน้องไปไว้ขังไว้ร้อนก็ร้อนขาดน้ำก็ไม่ได้ กินคลิปนี้มีจริง ได้ดูและได้ฟังเสียดายหนูไม่ได้แคปไว้ อืม อ๋อนะครับ ช่วงนั้น ตอนมีนิทานใหม่ๆนะครับ มันก็ เชื่อว่าแนวทางมันมีหลากหลายนะครับนะอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ นะครับ แต่อย่าเพิ่งตายนะ คนที่ติดตามเรื่องนี้อย่าเพิ่งตาย เขียนไว้เลยว่าฉันอย่าเพิ่งตายถ้ายังไม่รู้ความจริงเพราะเรื่องนี้มันประหลาดมากนะครับ นั่นคือเรื่องราวต่างๆนะครับว่าเอ๊ะทำไม การหายไปผมเข้าใจนะแบบนี้นะครับอีกอีกมุมหนึ่งให้คิดนะครับ ถ้าหายไปหลายวันขนาดนี้ ถ้าสมมติเป็นจริงนะ ถ้ามีการต่อรองถ้ามีการทำให้อะไรทำนองนี้นะ ผมเชื่อว่าครับหายไปขนาดนี้ไม่ควรจะ มีสภาพร่างไปวางไว้ให้สะดุดตาไปทำให้คนไปเห็นเนี่ย นะครับ มันก็ผิดสังเกตนะ อันนี้เราค่อยมาไปดูว่ามันมีใครบ้างน่าจะ หนึ่ง น้องหายไปหลายวัน แต่สภาพ ที่ไปไปเจอเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันผิดปกติเลยมันผิดปกติเลย แต่ถ้ามันมีคนอะไรที่จะนำไปทำหลายวันขนาดนี้ครับ ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คนนั้นจะต้องให้หายไปจากโลกโดย ไม่รู้เหมือนเหมือนมีมีตาคนหนึ่งที่ บอกว่าหลงป่าแล้วก็หายไปเลยอะ จริงๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ มันควรจะไม่มีร่างน้องมาปรากฏครับ เห็นด้วยไหมครับ ถ้าจะพากันไปขนาดนั้นน่ะทำไมคุณไม่ทำให้หายไปเลยจากโลกเหมือนตาคนหนึ่งที่ เข้าป่าแล้วหายหายไปเลยอ่ะ มันผิดปกติตั้งแต่มันมีการหายครับ การหายหลายวันแบบนี้มันผิดปกติครับไม่เป็นธรรมชาติแล้วล่ะ ไม่เป็นธรรมชาติ แต่ทำไมเขาไม่ทำให้ ความเป็นน้องเนี่ย ที่เหลืออยู่สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ตัวแทน ของน้องก็คือร่างเนี่ย สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในในโลกเนี่ย ที่เป็นประจักษ์พยานเดียวที่เหลืออยู่ ถ้าพาน้องไปขนาดนี้แล้วคุณจะเอามาคืนทำไม ถ้าคุณเอามาคืนแสดงว่าคุณจะต้องหา วิธีที่จะหาคนร้าย มาแทนเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่าจะเจอ เจอร่างแล้วจะไม่หาคนร้าย ถ้าให้พนักงานหาตามหลักฐานเองเนี่ย มันไปไปหาผู้ร้ายยาก คุณจะต้องหาคนคุณจะต้องบอกคนโผล่มาหนึ่งคนก่อน ว่าเป็นใคร มิฉะนั้นมันจะหาไม่ได้ครับ ลองนึกตามนะครับ คนพาไปนานขนาดนั้น ถ้าไปนานขนาดนั้น สมมุติว่าน้องหลงเองเนี่ยหลายวันขนาดนั้น น้องถ้าบอกว่าน้องขึ้นไปเองได้น้องก็ต้องลงมาเองได้ เพราะน้องหิว แต่การไปเจอวันที่สิบสี่นะแสดงว่ามันมีการเอาไปวางไว้ ถ้าถ้าหายไปตั้งแต่วันสิบเอ็ด สภาพ ต้องไม่ถอดเสื้อผ้าสิ ถ้าตายไปเองจะถอดเสื้อผ้าทำไม จะตัดผมทำไม เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ความจริงน่าจะมีการ ให้ร่างน้องหายไปจากโลกโดยไม่รู้ก็ได้ ขนาดผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ยังหายไปจากโลกมนุษย์เลย ไม่ทิ้งร่องรอยเลยอันนี้เด็กเล็กๆ กับ เอาไปวางไว้อะ ไปวางไว้วางไว้เพราะอะไรผมไม่รู้ วางไว้อย่างสะอาดปราณีต ไม่มีอะไรเจาะไม่มีอะไรกัดถ้าน้องไปหลงอยู่ในนั้นครับ ผมบอกไว้เลยครับสี่วันเนี่ย ปูดบวมหมดนะครับ ยุงเยิงอะไรกัด มีอะไรแทะแน่นอนครับ คุณไม่นึกถึงเรื่องนี้เหรอครับ หลักวิทยาศาสตร์มันควรจะพาคุณนึกถึงเรื่องนี้ คนแก่คนชราทั้งคนผู้ใหญ่ยังหายไปหายเป็นอากาศธาตุเลยอ่ะเขายังทำได้ครับ ถ้าจะมีส่วนเรื่องนี้ทำไม ต้องคืนมาครับเพื่อจะให้มาเห็นเพื่อจะเอามาทำพิธีใช่ไหมทำพิธีอะไรครับ ทำพิธีอะไรครับ ไม่ใช่แค่พิธีทางศาสนา ผมไปฟัง ผมไปฟังน้องนุ้ยอ่ะ โหน่าข้อมูลน้องนุ้ยน่าสนใจหลายอย่างมากผมฝากไปตามฟังนะครับ ผมฝากไปตามฟังว่า มีการเหมือนกับว่าเหมือนน้องนุ้ยก็ถามว่าเหมือนเหมือนเหมือน มันเหมือนมีความเชื่อเป็นไปตามความเชื่อของชาวบ้านครับ แต่ความเชื่อต้องมีดีกับไม่ดีนะ เช่นความเชื่อ ที่จะไป อ้าวพูดตามจริงของชาวบ้านจะไปปิดวิญญาณอย่างนี้จะไปไม่ให้จะไปสะกดอย่างนี้ จะไปทำให้จำจำที่อาจจำบ้านไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่ น้องนุ้ยเขาตั้งคำถามไว้เยอะ ที่บ้านก็ทำไมต้องมีการติดยงติดยันเต็มไปหมดเลย ทั้งติดยัน ทั้งปิดห้องติดยันยันนี้คุณ ถ้าความเชื่อนะคุณปกป้องสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดี หรือปกป้อง สิ่งที่ปกป้องคนตายนั่นแหละครับไม่ให้มาก้าวย่างมาแถวนี้ น้องนุ้ยพูดได้ หลายอย่างน่าคิดมาก ฝากไปดูนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีการติดยงติดยันมันมีการอะไรมันเป็นเหมือน วิธีการ ของคนเฒ่าคนแก่ ถ้าเป็นการติดแบบนี้มันเป็นเหมือนป้องกันไม่ให้เข้ามา หรือเป็นการครบร้อยวันก็บอกบอกว่ากินให้อิ่มนะ อย่าอย่าอาฆาตพยาบาท กินให้อิ่มนะอย่าอาฆาตพยาบาท แต่ ไปบอกผีอย่าอาฆาตพยาบาท แต่ตัวเป็นคนกลับมาอาฆาตพยาบาท แต่ตัวเป็นคนเป็นๆกลับมาแสดงการอาฆาตพยาบาทจนวันนี้ แต่ไปบอกผีว่าอย่าอาฆาตพยาบาทอันนี้มันคืออะไร นะครับ พอนึกตามได้ใช่ไหมฮะ ตัวคนมาอาฆาตพยาบาทจนวันนี้ฮะ จับมัน มันทำอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นฆาตกรอ้าวแต่ไปบอกผีว่าเออกินให้อิ่มนะ อย่าอาฆาตพยาบาทเลยจริงๆแล้วอย่าให้อาฆาตพยาบาทใคร อย่าให้อาฆาตพยาบาทใคร เกิดการพลั้งเผลอ แล้วบอกว่าอย่าอาฆาตพยาบาทเลยหรือยังไง มันทำให้คิดได้หลายมุม นะมันทำให้คิดได้หลายมุมนะครับ เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆนะครับร้อยท่านที่ไม่ได้กดไลค์นะ นะครับก็ขออภัยฝากกดไลค์ด้วย นะครับ นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเล็กๆนะครับว่ามันพฤติกรรมความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่า มันต้องมีการแสดงความจริงใจในความเชื่อด้วยว่า ถ้าน้องเขาเสียชีวิตปกติ คุณจะต้อง คิดเสียว่าน้องเขาต้องการความยุติธรรม ดังนั้นมันมีหลายครอบครัวที่มีสภาพแบบนี้เขาจะประกาศเลยว่า เราจะไม่เผาร่างของ ผู้ตาย จนกว่าจะจับ ผู้ร้ายได้ จนกว่าจะจับนะครับ เห็นไหมครับเขาจำเป็นต้องเอายันมาติดไหม ไม่เอายันมาติดครับ เขาจะเก็บไว้ด้วยญาติเขาจะมานั่งอยู่ข้างๆศพ ญาติเขาจะมานั่งอยู่ข้างๆศพ เขาจะป้องกันไม่ให้ใครมาขโมยไม่ให้ใครมาจะเอาไปทำลายทิ้งเพราะว่า หลักฐานมันอยู่ในร่างนั่นแหละครับ ที่ยังรอคำถามอยู่อยู่ในร่างนั้นน่ะ อันนี้ขออนุญาตที่จะพูดในเรื่องที่เป็นความเชื่อ แต่การจะเก็บร่างไว้ จนกว่าจะจับผู้ร้ายได้อันนี้ไม่ใช่ความเชื่อแล้วครับมันเป็นการรู้กฎหมายครับ มันเป็นการรู้กฎหมาย และเขาจะปกป้องร่างนั้นจนกว่าจะหามีชีวิตหาไม่ เพราะร่างนั้น การชันสูตรพลิกศพ สิบรอบยี่สิบรอบก็จะต้องมาดูที่ศพ ดังนั้นคุณต้องปกป้องเขาให้ดี จนกว่าจะจับคนร้ายได้มัน ถ้าเป็นความเชื่อหลังจากนั้นต้องเป็นอย่างนี้ครับ คุณจะต้องไม่ปิดติดยงติดยันครับ คุณจะต้องนอนกับเขาได้คุณจะต้องเคาะเคาะโลงบอกลูก ลูกเอ้ยน้องเอ้ย ขอให้จับคนร้ายได้ไวๆนะขอให้ดลใจคนร้ายให้เป็นบ้าเป็นบอให้คนมาสารภาพ คุณต้องทำแบบนี้ถูกต้องไหมครับ มาอีกช่อง <laughs> ขอบคุณมากครับคุณต้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่คุณรีบเผา อันนี้มันทำให้มองไปในมุม มุมบวกไม่ได้เลย มองมุมบวกไม่ได้มีแต่มุมลบครับ คุณได้เริ่มขยะแขยง หรือเปล่าคุณต้องปกป้อง สิ่งเดียวที่จะยัง ทดแทนผู้เสียผู้วายชน ก็คือร่างต้องเก็บไว้ มันมี เทคโนโลยีทำให้การเก็บนั้นน่ะคงทน เก็บไว้ครับ เสื้อผ้าอาภรณ์เก็บไว้ครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยนะผมจะเป็น Fc ของคุณ แสดงว่าคุณแสวงหาผู้กระทำผิด ตลอดเวลา นะครับ อันนี้แค่เกินๆนะครับ ที่ผมพูดนี้เกินนะ วันเสาร์เราจะลองพูดไล่แล้วก็ขูดความจำของแต่ละท่าน ผมจะมี ผมจะมีช้อนมาขูดความจำของแต่ละท่านออกมา เปิดสมองเปิดสมองปุ๊บขูด ไหนคุณจำอะไรบ้างขูดขึ้นมาขูดขึ้นมา คุณอย่าลืม ญาติพี่น้องของน้องก็อย่าลืมครับคุณจำอะไรได้คุณต้องมาช่วยกันหาคนร้าย ไม่ใช่คุณมาช่วยกันหามาดาม คุณต้องเปิดใจ ห้าสี่ครอบครัวคุณต้องมาเปิดใจ กี่คนในครอบครัวคุณ จะมีสุนัขกี่ตัวจะมีหนูกี่ตัวที่อยู่ในครอบครัวคุณเอามาตั้งไว้แล้วก็มาตั้งโต๊ะแถลงเลยครับ มันต้องมีอารมณ์เดียวกันที่จะหาคนร้าย ถ้าไม่ได้คนร้าย เราจะไม่กินข้าว จะรักษาหุ่นถ้าไม่ได้คนร้าย เราจะไม่ยอม ถ้าไม่ได้คนร้าย เราจะไม่ไถนา ถ้าไม่ได้คนร้ายเราจะไม่ทำนาอะไรก็ว่าไป เอาง่ายๆครับไม่ต้องพูดอย่างนั้นถ้าไม่ได้คนร้ายฉันจะไม่เผาน้อง แค่นี้ครับ แค่นี้เอง มันเป็นพฤติกรรมของบุคคลที่มีความโกรธ โกรธผู้ร้ายครับ ไม่ใช่โกรธมากโอ้ยฉันต้องการคนร้ายเอาเผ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 า นี่นี่มีเสื้อผ้าเอาไปเผาฉันต้องการคนร้ายเอาเผาเผาเผาเสร็จยังเขาต้องการคนร้ายเผาเสร็จยัง เผาท่านต้องการคนร้ายอันนี้มันย้อนแย้งครับมันย้อนแย้ง คุณแค่สงสัยลุงพลแต่คุณเผาซะแล้วอะ แล้วจะให้ใครเชื่อครับ นี่คือพฤติกรรมย้อนแย้งนะ พฤติกรรมย้อนแย้ง ไม่ต้องดูคำพูดใดๆที่สวยหรูครับดูพฤติกรรมย้อนแย้งครับ นะครับ ความเชื่อก็ย้อนแย้ง อย่างที่ว่าไปแล้วครับ แทนที่จะ ปกป้อง พยายาม ปกป้องความยุติธรรมเนี่ยไว้กับผู้ตาย หรือคุณจะบอกว่า ลูกหลานเอ้ย ไปลากคอคนร้ายมาให้หน่อย ไปดลใจให้คนร้าย มีความเป็นบ้าเป็นบอก็ได้จะได้สังเกตได้หรือให้เขาอยู่ไม่ได้ทนไม่ได้ ต้องมาสารภาพ ต้องทำแบบนี้เชิญเข้ามาที่บ้านเลย หมายว่า เชิญถ้ามีความเชื่ออ้าวเชิญน้องมาอยู่ป่าอยู่เขาอ้าวอาจจะเป็นห่วงอยู่ตรงนี้ อ้าวมาเข้าบ้านเราเข้าบ้านเรา มาช่วยมาปกป้องดูแล พ่อพ่อแม่แม่นะ เผื่อมีคนร้ายอยู่ตรงไหนขออย่าให้มา ทำอะไรปกป้องพ่อแม่นะแต่คุณเอายันไปติดหมดเลย อย่าบอกนะว่า ผู้ร้ายผู้ร้ายคือผี คุณไปป้องกันผีอ่ะ ป้องกันผู้ร้ายเหรอ นะครับ ถ้าคุณอยากช่วยคนตายคุณจะไม่ปกป้องเรื่องแบบนี้ แสดงว่ามันมีคือหมอทำเยอะมากผมเข้าใจครับคนที่มีความเชื่อแบบนี้จะต้องแนะนำบางอย่างแน่แต่ดูแล้วเป็นทางลบครับ มันเป็นเหมือน ไสยศาสตร์ ทางดำครับ ไสยศาสตร์ทางดำไม่ใช่ไสยศาสตร์ทางขาวครับ นะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ทางขาวมันเป็นไสยศาสตร์ทางดำ นะครับถ้าคุณเชื่อไสยศาสตร์นะ เพราะบ้านนอกเราก็จะเชื่อไสยศาสตร์มาก มันจะมีสายขาวสายดำ แต่การป้องกัน ติดเนี่ยมันเป็นสายดำเนี่ย สายดำ นะครับเหมือนกลัว เหมือนกลัว ทำไมต้องกลัว คำพูดที่มีคนบอกว่า กินให้อิ่มเด้อ อย่าอาฆาตเด้ออย่าอาฆาตกินให้อิ่มอย่าอาฆาตเด้อ คนพูดแบบนี้ มันเหมือนมีคนมีศีลมีธรรมว่าเอออย่าไป อาฆาตคนร้ายเด้อ จะได้ ปล่อยวางจะได้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเด้อ ก็นึกว่าคนพูดเนี่ยมีจิตใจโอ้โห ยกโทษยกโทษแทน แทนผู้ตายได้ แต่ หนึ่งปีกว่าผ่านมา ความเป็นมนุษย์ของแต่ละคนเนี่ยกับอาฆาตพยาบาทลุงพลฮะ อาฆาตพยาบาทลุงพลเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นลุงพลอาฆาตพยาบาทลุงพล เป็นฆาตกรใครเข้าข้างฆาตกรตัดญาติขาดมิตร มันต้องได้รับ สมอ่ามันต้องได้รับกรรมในการกระทำคือยังไงฮะ คุณไปบอกอีกแบบว่าอย่าอาฆาตแต่ตัวคุณอาฆาตสมมติเนี่ย มันจะให้เข้าใจว่ายังไง นะครับ อันนั้นเป็นพฤติกรรมภายใต้สำนึก สิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่พฤติกรรมมันทำให้เห็นว่ามันมีสายขาวสายดำ ดูดูแล้วมันสายดำ ทำไมจึงไปเข้าใจว่าอย่าให้ผู้ตายไปอาฆาตผู้ฆ่า นี่คือความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ผมจะพูดว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นสายดำนะครับ แล้วมาปกป้องป้องกันติดยันทั้งหมด เหมือนจะไม่ให้อะไรเข้ามาบ้าน ทำไมต้องกลัว แล้วมีคนบอกว่าไม่ขึ้นชั้นสอง เพราะในนิทานและความคนพูดเนี่ย ต่างก็บอกว่าเขารู้สึกว่ามันมีการนำร่างไปไว้ชั้นสอง ทำไมไปไว้ชั้นสองก็คือไม่ให้คนรู้มาก เพราะคนกำลังตามหา ผมวิเคราะห์อย่างนี้นะ สมมุติว่าเป็นไปตามคำเล่า ก็แสดงว่ามีกระบวนการทำอะไรบางอย่างอยู่ในชั้นสอง ควรจะขอแมงสาบตุ๊กแกไปเป็นพยานว่าเห็นอะไรไหม ถามตุ๊กแก เห็นจิ้งจกก็ได้ จิ้งจก เห็นว่าวันนั้นมีการนำอะไรมาทำอยู่ในนี้ไหม บอกมา ถ้าไม่บอกร้องสามครั้ง เอ๊ะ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 เล่นกับความแบบนี้นะฮะ แล้วมีคนแซวว่า เออ ทำไมไม่ไม่ไปไม่ไปนอนชั้นสอง อันนี้ผมก็งงนะตอนแรก เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้นชั้นสอง อ่า นะ โอเค มาพฤติกรรมต่อมาครับ พฤติกรรมต่อมา พฤติกรรมต่อมา <coughs> มันเป็นพฤติกรรมระหว่างว่าอยากได้คนร้าย หรือไม่อยากได้คนร้ายนะครับ พฤติกรรมต่อไปนี้เป็นมนุษย์เรานะครับ เป็นคนที่ยังอยู่ครับ เรามาดูพฤติกรรมอย่างไรบ้างที่มันเหมือนกับว่า สรุปอยากได้คนร้าย หรือกำลังปกปิดอะไรอยู่ แต่คุณตั้งธงมาว่าเป็นลุงพล แต่พฤติกรรมกลับเหมือนจะปกปิดอย่างอื่น อ่ะ มา ตามมา อะไรบ้างมันย้อนแย้ง อะไรบ้างมันย้อนแย้งกับความเป็นจริง ในการอยากได้คนร้ายจริงๆคุณอยากได้คนร้ายไหมเนี่ย ผมอยากถาม เจ้าภาพทั้งหมด เอาไปว่าสี่บ้านน่ะ คุณอยากได้คนร้ายไหมครับ คุณไม่รู้ทำไมคุณไปตั้งธงคนหนึ่งไว้และเป็นญาติพี่น้องเป็นสามีของ ลูกสาวคนโตหรือเป็นสามีของ พี่สาวคนโต ทำไมคุณไปตั้งธงไว้ ก่อนที่ใช้เวลาอีกสี่ร้อยวัน ค่อยมาบอกว่าเขาเป็นคนผิดจะจับได้แล้วนะแต่คุณใช้เวลาสามร้อยหกสิบวันเนี่ย เพื่อผู้ชายคนเดียวคือลุงพล ทำไมคุณถึงทำอย่างนั้น สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ นะครับ มันก็ผิดหลัก ของการหาคนร้ายคุณไม่ควรไปตั้งธง ถ้าตั้งธงการกระจัดกระจาย ที่จะหาหลักฐานมันก็ถูกรวบไว้แค่ลุงพล คุณใช้เวลาเพื่อลุงพลมาถึงสี่ร้อยกว่าวัน จึงจับ อันนี้มันก็ผิดสังเกตครับ